สวัสดีค่ะ พบกับแพรและรายการ Food Diary by CP ค่ะ วันนี้แพรมี 3 ร้านเด็ดในห้างสรรพสินค้าใจกลางเมืองมาฝากค่ะ บอกเลยว่ากินง่ายแล้วก็เดินทางสะดวกมาก ๆ เลยค่ะ และตอนนี้แพรมาอยู่ที่สยามสแควร์วันชั้น 5 ค่ะ ร้านนี้เนี่ยแพรจะพาคุณผู้ชมมากินสเต็กกระทะร้อนสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ กับร้านนี้เลย Pepper Lunch ค่ะ
Pepperlunch นะคะจะเป็นร้านสุดยอดร้านสเต็กกระทะร้อนสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เป็นลิขสิทธิ์นำเข้าหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะคะ ที่เสิร์ฟทุกเมนูความอร่อยบนกระทะร้อนนะคะ ที่จะรักษาความชุ่มฉ่ำของเนื้อนะคะทำให้อาหารอุ่นร้อนอร่อยจนถึงคำสุดท้ายที่ลูกค้าทานเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณกิฟต์ช่วยเล่าความเป็นมาของ Pepper Lunch ให้คุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ Pepperlunch นะคะจะเป็นร้านสเต็กกระทะร้อนนะคะ สไตล์ญี่ปุ่นนะคะ จัดเสิร์ฟคุณภาพที่คัดสรรมาจากวัตถุดิบนะคะ ที่ดีที่สุดนะคะ เนื้อนำเข้าจากอเมริกานะคะ เนื้อสเต็กจากออสเตรเลียนะคะ อันนี้จะเสิร์ฟคู่กับเครื่องปรุงนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Pepperlunch นะคะ ที่ลูกค้านะคะสามารถปรุงรสชาติอาหารได้ตามความต้องการของลูกค้าได้เลยค่ะ
นี่แหละที่แพรชอบมาก ๆ เลย คือเขามีความแบบ DIY อะคุณผู้ชม คือเขาจะเสิร์ฟมาเป็นแบบนี้เลย แล้วเราเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องมาผัดข้าวเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สนุกกับการทานอาหารของเราเองเลยค่ะ
ไล่ไปทีละเมนูเลยดีกว่า ขอเริ่มที่เมนู signature ของร้านนี้ค่ะ เมนูไหนเอ่ย
เมนูตัวนี้จะเป็น The Giant นะคะ จะเป็นเนื้อออสเตรเลีย เนื้อลายหินอ่อนนะคะ
เรามีวิธีการ cooking ยังไงบ้างอะคะ ถ้าเสิร์ฟมาแล้ว
ได้ค่ะ วิธีการทำนะคะ ลูกค้าเกลี่ยเนยให้ทั่วชิ้นเนื้อนะคะ แล้วก็พลิกกลับชิ้นเนื้ออีกด้านหนึ่งนะคะ ให้โดนจานร้อนเพื่อให้เนื้อสุกจนทั่ว แล้วก็นำเนื้อไปวางบนผักได้เลยค่ะ แล้วก็เพิ่มความอร่อยด้วยซอสสูตรพิเศษของทาง Pepperlunch นะคะ จะมี 2 รสชาติให้เลือก Honey Brown Sauce นะคะ ตัวนี้จะเป็นซอสรสชาติออกหวานค่ะ แล้วก็เป็นตัวนี้จะเป็น garlic soy sauce นะคะ เป็นรสชาติออกเค็มค่ะ แล้วถ้าเมนูไหนที่มีเป็นซอส signature สำหรับเมนูนั้นก็จะแบบเรานำเนื้อสัตว์นะคะ ไป dip กับซอส อันนี้รสชาติเยี่ยมเลยค่ะ จะเป็นซอสสูตรพิเศษสำหรับ Pepperlunch
ถัดมาที่เมนูข้าวค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นเมนูข้าว Pepper Rice นะคะ ข้าว Pepper Rice จุดเด่นของเขาคือจะนำข้าวญี่ปุ่นที่หอมนะคะ หอมนุ่มนะคะ มาผัดคลุกเคล้าให้เข้ากับเนยและเนื้อสัตว์ที่เราเลือกนะคะ ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสเต็กหมูคุโรบุตะนะคะ เป็นการคัดสรรส่วนที่มีคุณภาพที่สุดนะคะ มาทำสุกในกระทะร้อนในสไตล์ Pepperlunch นะคะ เสิร์ฟพร้อมกับผักแล้วก็มันบดค่ะ
ตัวสเต็กหมูดำซีพีคุโรบุตะเนี่ยเราใช้เป็นส่วนไหนคะ
อันนี้จะเป็นเนื้อส่วนสันคอค่ะ
หมูดำซีพีคุโรบุตะเนี่ยเขาจะมีความนุ่มความจุยซี่นะคะ ยิ่งโอ้โหผสมผสานกับซอสนะแล้วย่างบนแบบกระทะร้อนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นส่วนของสันคอเนี่ยยิ่งทำให้ยิ่งนุ่ม ยิ่งหอมมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์เนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ถัดไปเลยโอ้โหจานนี้มีเยอะแยะเลยคืออะไรเอ่ย
ค่ะตัวนี้จะเป็นสเต็กไก่ spicy และไข่นะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อไก่ชุ่มฉ่ำนะคะ เสิร์ฟพร้อมรสชาติเผ็ดร้อนจากพริกไทยดำแล้วก็เป็นพริกป่นนะคะ แล้วก็ซอส spicy สูตรพิเศษทาง Pepperlunch นะคะ เสิร์ฟคู่กับมันบดแล้วก็ไข่ค่ะ
ซึ่งทางร้านนะคะเขาก็เลือกใช้ทั้งไก่สดอนามัยของทาง CP เนาะเพราะว่าทางร้านเนี่ยเขามั่นใจว่าไก่สดอนามัยของทาง CP เนี่ยสดสะอาดปลอดภัยอย่างแน่นอน เพราะว่าอย่างบางเมนูนะคะเขาจะต้องเสิร์ฟมาเป็นแบบเนื้อไก่สดด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
เราก็เลยต้องมั่นใจในเรื่องของคุณภาพค่ะ ที่สำคัญไก่สดอนามัยของทาง CP เนี่ยเลี้ยงด้วยอาหารที่เสริมโปรไบโอติกค่ะทำให้ไก่เนี่ยมีสุขภาพที่ดีตามธรรมชาติเนาะและอย่างไข่ดาวค่ะทางร้านเนี่ยก็เลือกใช้ไข่ไก่สดตรา CP ด้วยเช่นกัน
ค่ะ
แค่ฟังก็รู้สึกว่าน่ากินทุกเมนูเลยอะคุณผู้ชม และแน่นอนว่า Pepper Lunch เนี่ยกินให้อร่อยก็ต้องมากินที่ร้าน ทางร้านเนี่ยมีมาตรการสร้างความมั่นใจให้ลูกค้ายังไงบ้างคะ
พนักงานของเราทุกคนนะคะ ได้รับวัคซีนแล้วครบ 2 เข็มทุกคนนะคะ แล้วก็มีการตรวจ ATK ทุกสัปดาห์นะคะ มีการทำความสะอาดเครื่องปรุง หรือว่าพื้นผิวสัมผัสร่วมกันนะคะ ทุกๆ 1 ชั่วโมงค่ะ
มั่นใจได้เลยค่ะว่าสะอาดแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนค่ะ
ค่ะ
แล้วสำหรับลูกค้าทางบ้านค่ะ อยากจะสั่ง Delivery ที่ร้านมีบริการ Delivery ไหมคะ
ค่ะของทางร้านเรานะคะ มีช่องทาง Delivery ที่ร่วมกับแอปพลิเคชันชั้นนำของเรานะคะ จะมี Grab Food Line Man Food Panda Robinhood 1312 Food Hunt นะคะ แล้วก็เป็น Grab Kitchen นะคะ True Food แล้วก็ Shopee Food ค่ะ
โอ้โหสะดวกมากๆเลยเอาล่ะตอนนี้นี่ทั้งกลิ่นทั้งเสียงซูซ่าคือแบบหิวมากๆแล้วค่ะเดี๋ยวแพรอาจจะขอตัวไปชิมก่อนนะคะ
ค่ะ
หอมมาก เราต้องกินตามขั้นตอนเขาคือเกลี่ยเนยให้ทั่ว ถ้าใครที่ชอบแบบสุกมากนะคะ ก็ทิ้งไว้ในกระทะนานหน่อยค่ะ แต่ว่าถ้าใครที่ชอบแบบมีเดียมแรหน่อยก็ต้องรีบกินนิดนึงค่ะ เขามีความกลมกล่อมค่ะ แล้วก็ยิ่งพอแบบกินร้อนๆน่ะจะมีความแบบจุยซี่อยู่ในปากมากๆเลยค่ะ บอกเลยว่าเนี่ยแหละค่ะ เป็นเมนูโปรดแพรเลย ใส่ซอส honey brown sauce เพิ่มไปค่ะ แล้วก็เพิ่มความเค็มนิดนึงจาก garlic soy sauce ค่ะ ก็จะมีความหนึบๆของข้าวค่ะ แล้วก็ตัวหมูเนี่ยเขาเลือกใช้ในส่วนของสันคอหมู ก็จะมีความแบบจุยซี่นะคะ แล้วก็ได้ความหวานจากตัวข้าวโพดค่ะ เป็นสเต็กหมูดำซีพีคุโรบุตะค่ะ บอกเลยค่ะคุณผู้ชมทั้งนุ่มนะคะ แล้วก็จุยซี่ค่ะ ที่สำคัญเนี่ยเขามีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ของหมูดำซีพีคุโรบุตะค่ะ จานนี้เป็นสเต็กไก่ spicy ค่ะ ก็จะมีความหอมของพริกที่โรยมาค่ะ ใครที่เป็นสายชอบกินรสชาติเผ็ดๆนะคะ จัดจ้าน สั่งเมนูนี้เลยค่ะ จะมีความหอม มีความเผ็ดนะคะ ของตัวซอส แล้วก็ตัวเนื้อไก่เนี่ยคือมีความนุ่มมากๆเลย ยิ่งเขาใช้ในส่วนของสะโพกไก่อะยิ่งมีความนุ่มเข้าไปอีกค่ะ พูดถึงเรื่องสเต็กค่ะ แต่ละคนเนี่ยก็จะมีระดับความสุขระดับความชอบเนี่ยแตกต่างกันไปค่ะ คุณผู้ชมรู้ไหมว่ามีระดับความสุกถึง 6 ระดับเลยนะคะ ระดับแรกเนี่ยก็จะเป็น blue rare ค่ะ แล้วก็จะมี rare นะคะ มี medium rare ค่ะ มี medium แล้วก็ความสุกแบบ done ค่ะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเป็น well done ค่ะ แต่สำหรับวันนี้ที่มากินที่ Pepperlunch ค่ะ ด้วยความว่าเป็นกระทะร้อน เลยอยากลองชิมความสุกแบบ done ดูค่ะ ซึ่งความสุกแบบนี้นะคะ ก็คือตัวเนื้อสเต็กเนี่ยเขาจะสุกทั่วถึงกันทั้งชิ้นเลยค่ะ ทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านใน ซึ่งจะเพิ่มรสชาตินะคะ ให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะปัจจุบันนะคะ Pepperlunch มีทั้งหมด 46 สาขานะคะ ทั่วประเทศนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการติดตามข่าวสารหรือว่ารับโปรโมชั่นดีๆ ก็คือติดตามได้ผ่าน Facebook นะคะ แล้วก็ Line Official ของ Pepperlunch Thailand นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนลูกค้านะคะ มาทาน Pepperlunch สเต็กกระทะร้อนสไตล์ Pepperlunch นะคะ แล้วก็อร่อยในแบบของลูกค้าเองนะคะ ได้ที่ร้านนะคะ ได้ทุกสาขาเลยนะคะ
กุ้ง CP Pacific หวาน เนื้อแน่น แค่ลวกก็อร่อย ลองเลย
สำหรับร้านนี้นะคะโอ้โหบอกเลยว่าเอาใจคนที่ชอบกินเส้นอย่างแน่นอนค่ะ โดยเฉพาะเส้นสปาเกตตี้ เมนูสปาเกตตี้เขาก็จะอยากกินเส้นสดใช่ไหมคะ ซึ่งร้านนี้เขามีจ้า เขาไม่ได้มีแค่เมนูสไตล์แบบอิตาเลียนอย่างเดียวนะคะ เขายังเป็นอาหาร Oriental Fusion Cuisine ค่ะ ซึ่งเขาผสมผสานความเป็นไทยเข้าไป แน่นอนว่าถูกปากชาวเอเชียอย่างแน่นอนค่ะ โอ้โห แต่ละเมนูคือน่าทานมากเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะแพรก็นั่งอยู่กับคุณเบนค่ะ ฝ่ายการตลาดของร้านค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณเบนเมื่อสักครู่เนี่ยแพรได้เกริ่นกับคุณผู้ชมไปแล้วค่ะว่าคอนเซปต์ของร้าน Spaghetti Factory ของเราเนี่ยเป็นยังไง อยากจะให้คุณเบนเนี่ยช่วยขยายความได้ไหมเอ่ย
Spaghetti Factory ของเรานะครับ ก็ตามชื่อเราเป็นเหมือนโรงงานสปาเกตตี้จุดเด่นของเราก็คือเป็นตัวสปาเกตตี้ครับ ก็คืออาหารสไตล์ยุโรป แต่จะเห็นว่าแบบมีทั้งอิตาเลียนและมีผสมผสานเป็นแบบไทยมีข้าวเพื่อให้มีความหลากหลายนะครับ
โอเคค่ะ และแน่นอนว่าเอกลักษณ์ของร้านนี้ก็คือในเรื่องของเส้นที่ทำสดๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อย่างแป้งนี่เรานำเข้ามาจากไหนคะ
จากอิตาลีเลยครับแป้งเราก็ใช้เป็นแป้งสาลีซึ่งมาทำเป็นพิซซ่าหรือทำเส้นทำราวิโอลี่อย่างเงี้ยครับทำเป็นเส้นสดจะมีให้ลูกค้าเลือก3ตัวนะครับได้แก่เป็นเส้นสปาเกตตี้เส้นเฟตตูชินี่และเส้นเปปาเดเล่ครับซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม30บาทครับ
โอเค งั้นเรามาพูดถึงเมนูนี้ดีกว่า เมนูนี้คืออะไรเอ่ย
เป็นเส้นสดคลุกชีสแล้วใส่น้ำมันทรัฟเฟิลด้วยครับ เป็นมีหน้ากุ้ง มีหน้าไก่และเห็ด แล้วมี smoked salmon กับไข่ปลาแซลมอนครับ และหน้าสุดท้ายก็เป็นตัวไส้กรอกอิตาเลียนครับ
ว้าว ซึ่งเราการันตีได้เลยเนาะว่ามีทั้งความหอมของชีสนะคะ เน้นๆเลย แล้วก็ความหอมของ truffle oil ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ว้าว แล้วถัดมาค่ะ
อันนี้เป็นพิซซ่าปาร์มาแฮมครับ อันนี้เป็นแป้งพิซซ่าเรามีความพิเศษก็คือเราเป็น homemade พิซซ่าสไตล์เนเปิล
คนที่ชอบชีสเนี่ย หรือว่าเป็น cheese lover เนี่ย เหมาะกับเมนูนี้เลย เพราะว่าเขาใส่มาถึง 3 ชีสเลย
ใช่ครับ จะมีกอร์กอนโซล่ามอสซาเรลล่าแล้วก็พาเมซานครับ ถัดมาเป็นซุปครีมเห็ดครับ
ค่ะ เสิร์ฟมาในขนมปังเลย
ใช่ครับ
แล้วก็นี่เลยแน่นอนว่าถ้าให้แพรเดาน่าจะเป็นซีซ่าสลัดหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ เป็นซีซ่าสลัดแต่ว่าเรามา dressing ด้วย olive oil แล้วไป grill เสร็จก็มาเสิร์ฟแต่อันนี้เราจะให้เสิร์ฟเป็นเหมือนสเต็กสลัดอะครับ
โอ้ยเก๋คือแบบว่าเหมือนสเต็กที่เป็นแบบว่าเนื้อสัตว์ใช่ไหมคะแต่ว่าจานนี้เนี่ยเป็นผัก
ใช่ครับ ใช่ครับ
สเต็กผักก็คือต้องหั่นกินนะคะโอเคแล้วก็มาจานนี้ค่ะ
อันนี้เป็นลาวิโอลี่กุ้งครับ ซึ่งมันผสมผสานเป็นลาวิโอลี่แบบฝรั่งแต่ซอสนี้เราเป็นแบบจีนผสมไทย
เมนูสุดท้ายที่บอกว่าเป็นเมนูแนวไทยๆหน่อย
อันนี้เป็นข้าวราดดอกข่ากับผักย่างแล้วก็สันคอหมูดำครับ
ทางร้านเนี่ยเลือกใช้ในส่วนของสันคอหมูของหมูดำซีพีคุโรบุตะด้วย
ใช่ครับ
ทำไมเราถึงเลือกใช้หมูดำซีพีคุโรบุตะคะ
ก็ได้ความนุ่มแล้วก็มีความสะอาดมาตรฐานของ ทางผลิตภัณฑ์ที่เราเลือกมาใช้อะครับเราก็มั่นใจแล้วก็เลยนำมาใช้ครับ
เนาะแล้วยิ่งหมูดำซีพีคุโรบุตะอะค่ะเนื้อเขาจะมีความนุ่มความจุยซี่มากๆเลยแน่นอนนะคะว่าร้านนี้เนี่ยเราใส่ใจในเรื่องการคัดสรรวัตถุดิบมากๆเลยรวมถึงความสะอาดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับร้านเราผักทุกอย่างใช้เป็นผักเกษตรอินทรีย์ออร์แกนิกครับเราสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนซึ่งชุมชนเนี้ยเขาได้ความรู้การทำเกษตรอินทรีย์จากทางโครงการเซ็นทรัลทำครับเป็นเกษตรอินทรีย์มันก็จะปลอดสารพิษไม่มีสารพิษตกค้างกับร่างกายผู้บริโภคไปและยังสามารถช่วยกับเกษตรกรให้เขาได้รายได้ดีขึ้นด้วย
แล้วสำหรับลูกค้าค่ะที่จะเข้ามานั่งรับประทานที่ร้านเรามีมาตรการความปลอดภัยยังไงบ้างคะ
พนักงานของเราทุกคนฉีดวัคซีนครบหมดแล้วครับจะมีการตรวจ ATK ของพนักงานทุกสัปดาห์ครับผม
หรือว่าเราก็สามารถอร่อยที่บ้านได้เหมือนกันที่ร้านมีบริการ Delivery ไหมคะ
มีครับสามารถ search Spaghetti Factory ได้ในช่องทาง GrabFood Line Man ได้เลยครับ
เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมเส้นก่อนเลยดีกว่าอยากจะรู้ว่ารสชาติเส้นทำสดๆเนี่ยจะเป็นอย่างไรมีทั้งความหอมของกลิ่นชีสแล้วก็แบบ truffle oil จริงๆค่ะ กินเข้าไปคำแรกคือรู้สึกเลยค่ะว่าหอมมากแล้วก็เส้นสดเนี่ยค่ะเขาจะมีความนุ่มแล้วพอเขาบวกด้วย truffle oil ใช่ไหมคะทำให้มีกลิ่นหอมของเห็ด truffle ค่ะจางๆ อร่อยมากๆ สำหรับเมนูนี้เนี่ยเขาใส่เป็นไก่สดอนามัยจากทาง CP ค่ะ ซึ่งเขาเลือกใช้ในส่วนของสะโพกทำให้ตัวเนื้อไก่เนี่ยค่ะมีความนุ่มมากๆเลย และที่สำคัญนะคะ ไก่สดอนามัยจากทาง CP เนี่ยเขาเลี้ยงด้วยอาหารที่เสริมโปรไบโอติกค่ะ ดังนั้นเนี่ยมั่นใจในเรื่องของคุณภาพได้เลยค่ะ นี่เรามาลองจานนี้บ้างดีกว่า เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่ทางร้านเนี่ย recommend เลยค่ะ ก็คือข้าวไร่ดอกข่าค่ะ เสิร์ฟมาพร้อมกับคอหมูย่างจิ้มแจ่วซึ่งทางร้านเนี่ยเลือกใช้เป็นสันคอนะคะ หมูดำ CP คุโรบุตะค่ะ แล้วเขาก็เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วค่ะ ที่เป็นสูตรพิเศษของทางร้าน คอหมูย่างอะค่ะเขานำไปย่างจนสุกกำลังพอดีนะคะ มีกลิ่นหอมมากๆเลย แล้วก็นุ่มจริงๆค่ะ มีความจุยซี่ค่ะ มีความหอมที่เป็นเอกลักษณ์ของหมูดำ CP คุโรบุตะเลย แล้วก็ในส่วนของตัวข้าวนะคะ เมล็ดข้าวอะค่ะ รู้สึกได้เลยว่าจะมีความกรึบๆนิดๆ อร่อยอะ เรามาถึงคิวลาวิโอลี่ของเราบ้างค่ะ คือโดยปกติแล้วอะค่ะเวลาเรากินลาวิโอลี่เราก็จะแบบคุ้นเคยกับข้างในอาจจะเป็นผักขมหรือว่าเป็นไส้อื่นๆใช่ไหมคะแต่สำหรับเมนูนี้เนี่ยเขาใส่เป็นไส้กุ้งเข้าไปค่ะ กุ้งตัวเต็มๆเน้นๆเลย ดังนั้นเนี่ยเราจะได้ texture ความกรอบความกรึบๆของตัวกุ้งค่ะ แพรมี trick น่ารักน่ารักจากชาวอิตาเลียนมาฝากค่ะ เขาบอกว่าเวลาที่เราทำอาหารนะคะ หรือว่ารับประทานอาหาร แล้วเสื้อผ้าเลอะเทอะเนี่ย ความเชื่อของเชฟชาวอิตาเลียนเขาบอกว่าเป็นคนที่มีความสุขค่ะ ดังนั้นเนี่ยเวลาแพรกินแล้วก็เสื้อผ้าเลอะแปลว่าแพรมีความสุขมากๆเลยค่ะ
ตอนนี้ร้านเรามีเปิดให้บริการ 4 สาขานะครับ ได้แก่ที่สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ เซ็นทรัลพระราม 9 เซ็นทรัลพระราม 3 และสาขาล่าสุดของเราเป็นที่เซ็นทรัลเวสเกตครับสำหรับท่านใดที่อยากลองทานอาหารอิตาเลียนฟิวชั่นนะครับ ก็แนะนำให้มาลองทานได้ที่ Spaghetti Factory ทุกสาขานะครับ ลูกค้าสามารถมั่นใจเรื่องความสะอาด ความอร่อย และคุณภาพการบริการได้เลยครับ
ไส้กรอก CP ไม่ผสมแป้ง อร่อยไม่ต้องยั้ง
และตอนนี้ค่ะแพรอยู่ที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนค่ะ บริเวณชั้น 4 ในโซนของฟู้ดพาสซาดค่ะสำหรับร้านนี้ค่ะ แพรจะพาคุณผู้ชมมากินอาหารจีนสไตล์สิงคโปร์ค่ะ ซึ่งเขาบอกเลยว่าเขาโดดเด่นเรื่องข้าวมันไก่ การันตีความอร่อยถึง 40 ปีเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณปอคะอยากให้เล่าถึงเรื่องราวความเป็นมาของ Boon Tong Kee หน่อยค่ะ แล้วก็คอนเซปต์ของร้านด้วยค่ะ
ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับ Boon Tong Kee เป็นร้านข้าวมันไก่นะฮะ สไตล์สิงคโปร์นะฮะสไตล์ไหหลำจุดเด่นของไก่เราเนี่ยมีความชุ่มฉ่ำของเนื้อไก่ เราจะใช้ไก่ที่มีคุณภาพดี นะครับผมในการผลิตแล้วก็เม็ดข้าวมันเนี่ยก็จะร่วนคือทานเข้ากันยังไงก็อร่อย
บอกเลยว่าแพรจะชอบตัวเนื้อไก่ของเขามากคือหั่นมาเนี่ยชิ้นแบบเต็มๆเลยนะ
ใหญ่ฮะชิ้นใหญ่
ชิ้นใหญ่มากเลยทำไมถึงต้องชิ้นเท่านี้ล่ะคะ
คือไก่ชิ้นเล็กๆเนี่ยนะฮะสัมผัสเนื้อไก่ได้ไม่เต็มที่เวลาเคี้ยวเข้าไปในปากมันจะไม่ค่อยจุยครับผมส่วนใหญ่ที่เราเห็นข้าวมันไก่ทั่วไปคือเป็นแบนๆใช้มีดตบของเราจะไม่ตบก็คือจะสับทั้งที่ขึ้นมาน็อกน้ำเลย ใช่ครับจะทำให้ไก่เนี่ยนะฮะนุ่มอร่อย
และนี่คืออะไรเอ่ยคือเป็นตะเกียงที่แบบถูแล้วจินนี่จะออกมาไหมคะ
ไม่ใช่ตัวนี้จะเป็นน้ำราดไก่เป็นซีอิ๊วราดไก่
อ๋อ ซีอิ๊วราดไก่
ใช่ครับเป็นซีอิ๊วราดไก่สูตรเฉพาะของ Boon Tong Kee ต้องมีซีอิ๊วราดไก่เพื่อให้เนื้อไก่มันอร่อยขึ้นนะครับผม
ข้าวมันไก่ของเราเนี่ยมีไซส์อะไรบ้างคะ
ตัวไก่เนี่ยจะมีตั้งแต่ไซส์ XS นะฮะ XS ก็คือทานท่านเดียวเป็น single portion นะครับผมต่อไปก็เป็นไซส์ S ฮะไซส์ S ก็คือใหญ่ขึ้นมานิดนึงเป็น for two person นะฮะแล้วก็จะเป็น half chicken half chicken คือไก่ครึ่งตัว ใช่ครับแล้วก็จะเป็น whole chicken คือไก่ทั้งตัว
และแน่นอนค่ะไก่ดีไปแล้วก็ต้องนี่ข้าวมัน
ใช่ครับความพิเศษของข้าวมันของ Boon Tong Kee เนี่ยนะฮะเราจะใช้ข้าวหอมมะลิแท้ 100% นะฮะกรรมวิธีการหุงหรือการผลิตขึ้นมาเนี่ยจะมีสูตรเฉพาะของทางร้านมันจะทำให้ข้าวเนี่ยหอมนะฮะมี texture ที่ดีแล้วก็เรียงเม็ดกันสวยนะครับผมข้าวจะไม่ค่อยแตกหัก
น้ำจิ้มแน่นอนว่าข้าวมันไก่น้ำจิ้มต้องเด็ด
<laughs> น้ำจิ้มนะฮะน้ำจิ้มจะมีสามแบบนะครับผมจะมีน้ำจิ้มพริก นะฮะน้ำจิ้มขิงแล้วก็ซีอิ๊วดำ ใช่ครับผมสามารถเลือกทานได้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ครับผมคีบไก่มาจิ้มกับอย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าจะ mix กันก็ได้
ซึ่งก็จะเป็นในสไตล์ของสิงคโปร์
ใช่ครับผมจะเป็นสไตล์สิงคโปร์
เราพูดถึงข้าวมันไก่ไปแล้วเรามาพูดถึงเมนูอื่นๆบ้างค่ะ
ครับผมจานนี้นะครับผมจะเป็นผักโขมจีนกับไข่3อย่างเป็นอาหารกวางตุ้งความพิเศษของมันจะอยู่ที่ตัวผักเนี่ยจะเป็นออร์แกนิก 100% แล้วก็จะใช้ไข่ที่มีคุณภาพดีนะครับผมในการทำจะมีไข่เค็มไข่เยี่ยวม้าไข่ไก่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ไข่ที่ว่าเนี่ยคือทางร้านเนี่ยเลือกใช้เป็นไข่ไก่สดตรา CP ค่ะเพราะว่าเขามั่นใจในเรื่องของคุณภาพเนาะและที่สำคัญค่ะไข่ไก่ของ CP เนี่ยเขาได้จากแม่ไก่สายพันธุ์คัดพิเศษทำให้ไข่เนี่ยมีความสดกว่าไข่ไก่ที่ได้จากแม่ไก่สายพันธุ์ทั่วไปค่ะนี่เลยได้มาเป็นจานนี้เลยแล้วถัดมาเลยค่ะ
จานนี้นะครับจะเป็นซุปหัวไชเท้าครับผมนะครับตุ๋นกับกระดูกหมูขาไก่นะฮะ
ค่ะ
อีกเหมือนกันครับผมเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเหมือนกันครับผม
กินข้าวมันไก่ซดกับน้ำซุปร้อนๆนะคะ เข้ากันมากๆ แล้วถัดมานี่เป็นเมนูที่แพรชื่นชอบมากเลย
ครับตัวนี้จะเป็นเต้าหู้คั่วพริกเกลือครับผมตัวนี้จะใช้เป็นเต้าหู้คินุนะครับผม 100% คลุกเคล้ากับแป้งสูตร Boon Tong Kee
เมนูสุดท้ายค่ะ
ครับผมตัวนี้จะเป็นถั่วแขกผัดหมูสับนะครับผมตัวนี้จะเป็นเมนูชูโรงเลยจะเป็นเมนูที่ลูกค้าค่อนข้างสั่งทานเยอะนะฮะจะใช้ถั่วแขกที่เป็นออร์แกนิกเหมือนกันครับผมใช้ผัดกับหมูสับนะครับผมกานาฉ่ายเป็นซอสเฉพาะสูตรของทางร้านอีกเช่นเคย ครับผม
รสชาติจะให้ประมาณไหนคะ
รสชาติจะออกไปทางเค็มหวานมันได้ความหวานของตัวถั่วแขกกับซอสนะครับผมก็จะเข้ากัน ครับผม
แล้วสำหรับคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านคะอยากตามแพรมากินข้าวมันไก่อร่อยๆสามารถตามมาได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ครับผมสำหรับที่นี่นะครับผมเป็น Boon Tong Kee นะฮะสาขาสยามพารากอนนะครับตั้งอยู่ชั้น 4 บริการ Delivery นะครับผมสามารถสั่งได้ในแอปพลิเคชัน Delivery ทั่วไปได้เลยครับผม
Boon Tong Kee นี่มีทั้งหมดกี่สาขาคะ
ตอนนี้มี 18 สาขาแล้วครับ
แล้วสามารถติดตามโปรโมชั่นได้ที่ไหนบ้างคะ
ครับผมเข้าไปที่แฟนเพจนะฮะ Boon Tong Kee Thailand
สำหรับวันนี้ขอบคุณคุณฟอร์มมากๆเลยนะคะ
นะครับผมขอบคุณครับ
คุณผู้ชมชอบกินข้าวมันไก่ไหมคะ ถ้าชอบกินข้าวมันไก่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนมองโลกในแง่ดีค่ะ มีน้ำใจ มีอารมณ์ขัน แล้วก็มีจินตนาการสูงด้วยค่ะ พอเขาบอกว่าคนสิงคโปร์ค่ะจะชอบกินไก่ที่มีความจุยซี่ค่ะ แล้วก็จะได้ความเค็มจากน้ำซอสราดด้วยค่ะ ตัวไก่อะค่ะเขานำไปหมักให้รสชาติเนี่ยได้ที่ค่ะ เขาจะมีความนุ่มค่ะ มีความฉ่ำยิ่งพอราดน้ำลงไปค่ะ ยิ่งทำให้ตัวเนื้อไก่อะค่ะ จะออกรสชาติเค็มๆนิดๆค่ะ แต่ว่ายังคงความจุยซี่อยู่ค่ะ และอย่างตัวข้าวค่ะ คือข้าวเนี่ยเขามีความนุ่มค่ะ แต่ว่ายังคงความเป็นเม็ดอยู่ค่ะ พอกินเข้าไปเนี่ยรู้สึกว่า อร่อยมากๆคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามากินไข่กันบ้างดีกว่าค่ะ รสชาติกำลังพอดิบพอดีค่ะ แล้วผักขมเขาก็มีความนุ่มค่ะ เต้าหู้เขาจะมีความนุ่มนุ่มมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตัวด้านนอกเนี่ยเขาจะนำไปทอดจนกรอบนะคะ แล้วก็นำไปคั่วกับพริกเกลือค่ะ ซึ่งทำให้ได้รสชาติของความเค็มเล็กๆนะคะ มีความเผ็ดปลายลิ้นหน่อยๆค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ 3 ร้านอาหารอร่อยในศูนย์การค้าใจกลางเมืองที่แพนนำมาฝากคุณผู้ชมถูกใจใช่ไหมล่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการได้ทุกช่องทางเลยนะคะ แล้วก็สามารถดูรายการย้อนหลังได้ใน YouTube Food Diary by CP ดูเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แพรด้วยนะคะสำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วค่ะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ